เนื้อวัวสดวันนี้ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสำโรงนะครับ สมุทรปราการ ผ่านมาแวะมาเช็คราคาเนื้อวัวให้เพื่อนๆดูครับ ถูกสะใจไหม ไปดูด้วยกันเลยฮะตอนนี้ พาเพื่อนมาซื้อเนื้องัวอีกเลยครับ ตลาดสำโรงครับมา โล250 บาทอีกแล้วครับ สุดๆเลย
เสือร้องไห้พี่
เสือร้องไห้นะครับ พาเพื่อนมาดูใกล้ๆครับ ป๊าดเสือร้องไห้ครับ สันนอกนะครับ ก็250อีกแล้ว
ค่ะราคาเดียวกันเลย
สันคองัวนะครับ งามอีกแล้ว250 บาทเท่ากันครับ
ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อสะโพกพี่
เนื้อสะโพกงัวครับ ตอนใหญ่ๆงามๆ ก็250เท่ากัน โอ้
สันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบบัวพี่
เนื้อสันนะครับ
เพราะว่าพวกเนื้อสันมันจะเปื่อย
ข้างบนก็เป็นใบบัวงามๆอย่างนี้เลย โอ้ยคนขายก็งามนะ <laughs> ใบบัวก็250 บาท
ค่ะราคาเดียวกันหมดเลย
เท่ากันทีเดียว ริ้วขาวนะครับ
ยืนกลางถนนเลย
ใช่ค่ะ
ขาวๆก็จักบาทเนี่ย
เขาตักน้ำแข็งใส่เนื้อ
อันนี้โล 220
โล220นะครับ
อันนี้จะเป็นเครื่องในลาบโล
ในลาบเหล่ๆก็
250พี่
250 บาทนะครับผม เดือกกระโดดครับฝาดเอาเลย
อันพี่เนื้อโครง
เนื้อสามชั้นงัวครับ
เนื้อซี่โครง
ซี่โครงงัวครับ
220
220 บาทอีกแล้ว โอ้ยเนื้องัวครับ ขายยังไงครับ
โลละ 160พี่
160 บาท
ปากหนามก็160
ปากน้ำก็160เท่ากัน โอ้ปากน้ำก็งามเนาะ
นี่จะเป็นเครื่องในต้มพี่
เครื่องในงัวต้มแล้วนะครับ
โลละ140 บาท
140 บาท โอ้ยใหม่ๆเลย ไส้อ่อนงัวนะครับ
แล้วก็จะมีม้ามพี่
เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้โล140เหมือนกันถ้าเครื่องใน
140 เท่ากันนะครับเครื่องใน จัดกันไปเลยครับตลาดสำโรงครับ เหนืองามเลยครับ
มันกรอบเสือร้องไห้
มันกรอบเพราะว่างั้นนะครับ แซ่บๆเลย เอาไปจีจิ้มแจ่วเนาะ
ใช่ได้เลยตัวไหน
แซ่บเลยครับนะครับโลหนึ่งครับ
เสือโลนึง
แซ่บๆเลย
แร่ไหมพี่
โอ้ย ปาดไปเลยครับ
แร่ไปเลยนะคะ
ครับ คนขายก็งามครับพี่น้องเลย ปาดไปเลย ขาวใจวายเลยครับ งามๆสวยๆเลยครับ250 บาทนะครับ จัดกันไปอีกแล้วครับ
สแกนได้ไหมสแกนได้ค่ะ
ว่า ตลาดสำโรงครับพี่น้อง เนื้องามเลย กินแซ่บๆยำแรงครับ ไป บ๊ายบายหน่อย คุณสาวครับ พาเพื่อนมาซื้อเนื้องัวอีกแล้วครับ โอ้งามเลย ทั้งกอง250อีกแล้วนะครับ ราคาเท่ากันครับ
หรือ
เนื้ออะไรก็ไม่รู้แม่ค้าเขาไม่รู้ครับเนื้ออะไรเนี่ย <laughs> เนื้อหนอกครับพี่น้อง
250
250 บาทถูกกว่าปากน้ำอีกครับโอ้ผมหยิบมาดูหน่อยครับ เนื้อหนอกครับ งามบ่เนื้อหนอก250 บาทครับพี่น้องเอ๋ย ผู้สาวไหม โอ้มีแต่ผู้สาวงามเนาะ น่องลายงัวก็250อีกแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยสันในสันนอก ก็250 บาทเท่ากันป่ะเนี่ย โอ้ ขาหลังงัวนะครับนึกออกแล้ว
อันนี้ก็ขาหลังเหมือนกัน
ขาหลังงัวเหมือนกันครับ ขาหน้างัวก็250เท่ากันทีนี้
อืม
น่องลายก็250นะครับ
อืม
เนี่ยเนื้อหนอก250อีกแล้ว เอาไปโรดเนื้อหนอกเนี่ยโอ้ยขาหลังก็250อีกแล้วนี่ เท่ากันนะครับเสือร้องไห้ ก็250อีกบาทเนี่ย เดี๋ยวดูเสือร้องไห้ดิครับงามบ่ โอ้ยพี่น้องเลย เสือร้องไห้250ครับ โอ้ย
นี่เนื้อสัตว์อันนี้สามชั้น
ผู้สาวไหม
อันนี้เนื้ออะไร
นี่แต่ผมงามครับ
อันนี้ก็ เนื้อกลาง
จักเหนื่อยยังวะโอ้โหครับ สามชั้นงัวงามๆ ก็220เท่านั้นเอง โอ้เอาไปต้มเนาะ อ๋อ สุดไปเลย เนื้อแดดเดียว3 ขีด 100เอาไปโลด แดงใจวายเลย เครื่องในงัว130บาทเนี่ย โอ้ ข้างๆ120ครับ คันเทน่าก็มี เหลืออยู่ตอนเดียวครับ
เอาไม่งามเอาไหม
ไม่เอาแล้วจะเสียใจนะครับ ช่างดูครับเท่าไหร่
ถ้าพี่ยืนขึ้นรถจะชนตูด
280 บาทครับจัดกันไปอีกแล้วนะครับไปกินจำแรง มีแต่พวงงามครับตลาด พาเพื่อนมาซื้อเนื้อวัวอีกแล้วนะครับ จัดไปเลยทั้งกองนะครับ โลละ250อ๋อ มีเนื้อขานะครับ
ซื้อให้
เสือร้องไห้นะครับ อ๋องามๆเลยข้างบนอะไรเนี่ย สันหลังงัวนะครับ น่องลายงามๆครับ สวยๆเลย น่องลายเหมือนกันทีนี้ น่องลายอีกแล้วโอ้ เสือร้องไห้ครับเอาสะบ้า เลือกเอารถ250 บาทครับ เอเลี่ยเลย เนื้อเศษดี3 ชั้นก็มีครับงัว
อ๋ออันนี้สามชั้น
จัดไปเลย220 บาท งามๆเลยครับตอนใหญ่ๆเลย
มีใส่โครงไหมเนี่ย
มีหอดไส้โคครับ ครับสะบ้า
สามชั้นอันเนี้ย อันนี้ก็ต้ม
เครื่องในงัวต้มแล้วนะครับ
120 บาท
120เท่านั้นเอง อ๋อ เศษเนื้อติดเอ็นเขาว่างั้น
100 บาทต่อกิโล
100 เดียว <laughs> ป๊าดยกมาดูหน่อยครับงามว่า100 เดียวนี่ป๊าด ไปแต่โดนเนี่ย100 เดียวครับ เนื้อแดดเดียวจัดไปเลย3 ขีด 100นะครับ อ๋อ งามเลย โลละ300จัดเลย3 ขีด 100 เดียว เอาไปทอดแล้ว จัดกันไปเสือร้องไห้ตอนหนึ่งนะครับ โบ๊ะลงไปเลย
เอาที่นี่เลย
233 บาท จัดกันไปอีกแล้วนะครับ แซ่บเลย ถูกกว่าเดิมครับ เอาไปเลย200 สาว
เด็ดเนื้อ
ตัวเลือกเลยครับทั้งกอง250 บาทครับ ว้าตัว ดูครับมีเนื้ออะไรบ้างครับ
มีสะโพก
สะโพกงัวนะครับ
ใช่ครับ
250ต่อโล
ก็มีมะพร้าว
มะพร้าวนะครับ250เท่ากัน
เข้ากันหมดเลย แล้วก็มีเข้ขาหลัง
ไอ้เข้ขาหลัง250เท่ากัน
แล้วก็มี
เสือร้องไห้ตอนใหญ่ๆก็250เท่ากันนะครับ
ส่วนไหลมัน
ส่วนไหล่
ไหล่งัวเขาเรียกว่าอะไร
ใส่สันคอ
สันคอนะครับก็250อีกแล้ว จัดไปเลยทั้งกอง250 บาทเลือกเอารถเศษเนื้อดีนะครับมีน่องลายปนด้วย200ซาวเท่านั้นเอง โอ้งามเลยเนี่ย โอ้เลือกเอารถครับ220 บาทไม่ต้องคิดมาก ถิ่มลงไปเลยปุ๊บ นี่แหละของเสียบงามแรงเนี่ย บนนะงามบ่ ปุ๊บลงไป เอาเลย บกลงไปอีกดอกนึง จัดไปรวดครับ
อันนี้อะไรอ่ะชายโครงเหรอคะ
ชายโครงก็มีครับ200ซาวครับ ปุ๊บ ถิ่มลงไปเลย จัดกันไปเลยครับจักบาททุกบาทเดียว สร้างเมืองครับเท่าไหร่315 บาทครับ แดดเดียวงามๆก็300เท่านั้นเองโอ้ย แห้งๆเลยครับ มาดูใกล้ๆ โอ้ งามๆเลย จัดกันไปกับเครื่องในงัวนะครับต้มแล้ว คันแทนาหลอดลม ม้ามปอดมีหมดเลย <laughs> ปาดเข้าไป โอ้ยแหลมๆงามเลยครับ
โลเท่าไหร่คะ
โลละ120นะครับ120 บาท เปิดน้ำล่างอีก โอ้ย เอาปะเจ๊อ๋อ ใหม่ๆเลยครับ
เท่าไหร่นะคะ
กันไปอีกแล้วนะครับ ดอกหนึ่งครับกินที่บ้าน เป็นไงครับเพื่อนเนื้อวัวตลาดสำโรงถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถูกจริงๆครับโดยเฉพาะเนื้อหนอก250 บาทนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับเนื้อวัวสดสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ